สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้คิดว่ายังมีแรงกดดันจากภายนอกอยู่พอสมควรนะคะ การเผชิญแรงขายต่อเนื่องก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราค่อนข้างมีมุมมองในเชิงบวกกับตลาดหุ้นในช่วงที่เหลือของปีนะคะ ด้วยแรงหนุนจากกองซื้อกองทุนการซื้อของกองทุน LTF RMF ในช่วงปลายปีนะคะ รวมไปถึงบรรยากาศการลงทุนบรรยากาศการประมูลโครงการของภาครัฐต่างๆที่จะทยอยมีความคืบหน้าออกมานะคะแล้วก็ตลาดน่าจะคลายแรงกดดันจากความอ่อนแอของผลประกอบการในปีนี้นะคะแล้วก็หันไปมองผลประกอบการในปีหน้าแทนนะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าก็ยังมีโอกาสว่าในช่วงปลายปีดัชนีจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้เรามองว่าการย่อตัวของตลาดที่เกิดขึ้นในระหว่างทางในช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการทยอย สะสมหรือว่าซื้อหุ้นเพิ่มนะคะก็มองแนวรับวันนี้แถวๆ 1390 1380 นะคะส่วนปัจจัยที่ยังดูมีแรงกดดันน่าจะเป็นมาจากภายนอกนะคะอย่างหลังจากที่เมื่อวันศุกร์นี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐก็มีความผันผวนไปตามผลประกอบการของหุ้นรายตัวนะคะแล้วก็ข้อมูล ของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยตัวการใช้จ่ายภาคครัวเรือนออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ตัวดัชนีดาวโจนส์ก็ปิดในแดนลบไปนะคะในขณะที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางการจีนเนี่ยได้ประกาศตัวเลข PMI Official PMI ออกมานะคะก็ถือว่าต่ำกว่าคาดนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมี PMI ของภาคการผลิตนะคะ จากการเซอร์เวย์ของทางภาคเอกชนของจีนนะคะประกาศออกมาน่าจะเป็นตัวที่นักลงทุนให้ความสนใจจับตาดูนะคะรวมไปถึง PMI ภาคการผลิตทั้งของยุโรปและก็สหรัฐนะคะที่จะประกาศออกมาในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่สร้างความผันผวนให้กับตลาดในแง่ที่นักลงทุนมองภาพรวมการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะว่าถ้ายังคงมีภาพของการชะลอตัวลงก็อาจจะมีความกังวลกันนะคะส่วน ปัจจัยในเรื่องของแรงซื้อขายของนักลงทุนในแต่ละกลุ่ม ของตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยพบว่า ตัวกลุ่มสถาบันเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิอย่างโดดเด่นเป็นครั้งแรกนะคะในช่วง ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เป็นไปตามที่ทางฝ่ายเราคาดการไว้นะคะว่าหลังจากที่ดัชนีย่อตัวลงมาใกล้ระดับ forward PE ที่ 14.6 เท่าเนี่ยซึ่งเป็นระดับที่สถาบันมักจะมีการเข้าซื้อนะคะก็เลยกลับมาซื้อค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ยังมองว่าแนวโน้มที่จะเผชิญแรงขายในระยะสั้นยังคงมีอยู่นะคะเพราะว่า ตัวผลักดันการฟื้นตัวของดัชนีในรอบล่าสุดที่ผ่านมาจะเป็นกลุ่มบัญชีหลักทรัพย์นะคะซึ่งมียอดซื้อสุทธิสะสมตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วก็เริ่มพลิกกลับมาอยู่ทางด้านฝั่งขายหรือว่า take profit ออกมานะคะเพราะฉะนั้นแรงกดดันตรงนี้อาจจะยังคงมีอยู่นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะเราคงตัว InTouch แล้ววันนี้เพิ่มตัว Asifa เข้าไปสำหรับการ trading ตัว Asifa เนี่ยเราคาดการณ์เรื่องของผลการดำเนินงานไตรมาส 3 น่าจะขยายตัวได้โดดเด่นจากงานในมือที่รอส่งออกนะคะแล้วก็ยังมีงานรองรับ ผลการดำเนินงานในปี 59 ด้วยนะคะก็ให้ซื้อ ATO รอ Take Profit ที่ 5 บาทนะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance มี 2 ตัวนะคะ LPH แล้วก็ CPR นะคะหุ้นแม่ทุกตัวที่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยระวังตัว Warrant ด้วยนะคะหุ้นเด่นมีประเด็นมีถือสถานะอยู่ 3 ตัวนะคะก็คือ Asifa InTouch แล้วก็ Robins นะคะส่วนหุ้น Short Sell SBL นะคะก็มีตัวหนึ่งสำหรับการถือสถานะ Short Sell ตัว Mega นะคะเพื่อรอทำกำไร จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ